ค่ะวันนี้ลุงก็มีทริคในการดูแลผิวในตอนกลางคืนนะคะ ก็คือ Night routine ค่ะ เป็นการดูแลผิวช่วงก่อนนอนนะคะ โดยการให้ความชุ่มชื้นแก่ผิว แล้วก็ใช้ผลิตภัณฑ์ที่ซ่อมแซมในเฉพาะจุดนะคะ ทั้งผิวหน้าแห้ง ผิวหน้าเป็นกระเป็นสิวเป็นฝ้า หรือว่าผิวขาดความชุ่มชื้นนั่นเองค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ ไปกันเลย ง่วงจังเลยค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ เราก็ถึงช่วงค่ำกันแล้ว ซึ่งลุงนะคะก็จะมีการทาครีมก่อนนอน โดยจะมีประมาณ 4 5 6 step นะคะ ลุงก็จะมี trick เล็กๆน้อยๆในการทาครีม แล้วก็ขั้นตอนการบำรุงผิวมาฝากเพื่อนๆกันนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ค่ะตัวแรกนะคะ เวลาลุงถึงบ้านเนี่ยลุงก็จะเปลี่ยนเสื้อผ้าทำนู่นทำนี่เก็บของนะคะ ต่อมาเนี่ยก็จะไปล้างหน้าว่าเราเจอฝุ่นเจอมลภาวะ แสงแดดความมันก็คือโดนมาทั้งวันแล้วเราก็ต้องทำความสะอาดหน้านะคะ โดยลุงเนี่ยจะใช้ตัวนี้ค่ะ cleansing แบบ mousse foam นะคะอันนี้ก็คือมีสารสกัดจากใบบัวบก ซึ่งลุงเป็นคนผิวแพ้ง่ายแล้วก็ผื่นขึ้นหน้าง่ายมาก ตัวนี้ช่วยได้ดีมากนะคะ ก็ช่วยทำความสะอาดสิ่งสกปรกจากใบหน้านะคะ ลุงก็จะใช้ตัวนี้เนี่ยล้างหน้าก่อน ซึ่งเมื่อลุงล้างหน้าเสร็จนะคะ ลุงก็จะซับหน้า พอซับหน้าเสร็จเนี่ยลุงก็จะพักแป๊บหนึ่งก็นั่งดูทีวีหรือว่าเล่นโทรศัพท์ไปเรื่อยเปื่อยใช่ไหมแล้วตัวต่อมาเนี่ยลุงจะใช้เป็น cleansing ค่ะ ตัวนี้เนี่ยเป็น pre skin cleansing นะคะ ตัวนี้ก็สกัดจากสารใบบัวบกเหมือนกัน ตัวนี้เนี่ยจะช่วยเรื่องความอ่อนโยน ให้ความชุ่มชื้น แล้วก็ปลอบประโลมผิวได้ดีเลยค่ะ ตัวนี้เหมาะสำหรับคนแบบผิวแพ้ง่ายนะคะ มันจะเป็นน้ำใสๆนะคะ ตัวนี้ใช้ง่ายมาก ก็จะเอาสำลีมาเนี่ยบีบตัวนี้ใส่ลงไปเลย ก็ลุงก็จะเช็ดนะคะ ก็คือเช็ดตามรูขุมขนไปเลยนี่ ตัวนี้นะคะก็จะช่วยทำความสะอาดสิ่งตกค้างนะคะบนใบหน้าของเรานะคะ เวลาแบบมีฝุ่นความมันแหละที่เราล้างไม่หมดนะคะ หรือว่าเครื่องสำอางอะไรแบบนี้ค่ะ เราก็จะทำการเช็ดทำความสะอาดผิวหน้านะคะพอเช็ดตามรูขุมขนนะคะก็ตรงคอเราเช็ดขึ้นนะคะ ผิวอาจจะตกลงตามแรงดึงดูดอะไรแบบนี้เห็นไหม เนี่ยเรียบร้อยนะคะ ก็คือนี่ค่ะคือสารตกค้างโอเค พอทำความสะอาดผิวหน้าเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะพักแป๊บนึง แล้วตัวต่อมาเนี่ยลุงจะใช้เป็น essence ค่ะ ตัวนี้จะเป็น essence เป็นน้ำตบ นี่ค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็น Moisturizer Salt Hydrogen Lotion นะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็น essence บำรุงผิวหน้านะคะ ให้ความชุ่มชื้นแล้วก็ทำให้ผิวกระจ่างใสค่ะ ตัวนี้ก็คือลุงเนี่ยจะทาครีมบำรุงจากตัวที่เบาที่สุดเหลวที่สุดนะคะ ไปยังตัวเข้มข้นที่สุดค่ะ เพื่อให้ได้ผลลัพธ์มากที่สุดนะคะ ก็จะเป็นน้ำตบ แล้วก็หยดลงไปประมาณ 5 หยด ประมาณนี้ แล้วก็วอร์มบนมือนิดนึงนะครีมแล้วก็ลงบนผิวหน้าไปเลยจ้า ตบเบาๆ ตบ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  แล้วก็ใต้ตานิดนึงนะคะ เพราะว่าใต้ตาเราต้องการความชุ่มชื้นเยอะเป็นพิเศษ เวลาเราทาครีมนะคะ เราต้องทาที่หน้าและที่คอด้วยนะคะ เพราะว่าผิวจะได้มีความสม่ำเสมอกัน แล้วก็ไม่ เหลื่อมล้ำกันมากนะคะ แล้วก็ลูบพอประมาณนะคะ แล้วก็พักให้หน้าเราแห้งหรือว่าเราพัดก็ได้ค่ะ มันจะรู้สึกเย็นๆผิวก็คือสบายผิวมาก พอลง essence เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใช้ตัวต่อไปนะคะ ลุงจะลงเป็นเซรั่มค่ะ ตัวลุงจะใช้เป็นเซรั่มวิตซีนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะช่วยให้ผิวของเราเนี่ยกระจ่างใสแล้วก็ลดรอยดำรอยแดงนะคะ ผิวแพ้ง่ายสามารถใช้ได้นะคะ ตัวนี้นี่ก็คือแบบวิตซีอัดแน่นมากนะคะ ลุงก็จะใช้ตัวนี้ค่ะ ลุงใช้ประมาณ3หยดพอ หยดลงบนฝ่ามือ ไม่ใช่3หยดละเกิน ก็จะวอร์มบนมือนะคะแล้วลุงก็จะทาลูบลงไปบนใบหน้าเลย ลูบตามรูขุมขนเลยนะคะ บริเวณคาง แล้วก็จมูก เพื่อให้เนื้อเซรั่มเนี่ยซึมลึกไปในรูขุมขนนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นการนวดใต้ตา แล้วแก้มนะคะ แล้วก็ลูบ ก็คือถ้านวดทุกคืนก่อนนอนเนี่ย จะทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยดูแบบฉ่ำ แล้วก็ดูตึง ดูแบบเรียบเนียนยิ่งขึ้นนะคะ เก็บผมแป๊บ แล้วก็พัดให้แห้งแป๊บนึง ก็คือเราควรให้เนื้อครีมซึมลงไปสู่ผิวสักแป๊บหนึ่งแล้วค่อยลงตัวต่อไปนะคะ สมมติถ้าเราทาตัวนี้เสร็จปุ๊บลงต่อลงต่อเลยหน้าของเราก็จะเหนียวเหนอะหนะนิดนึงนะ ตัวต่อมานะคะ ลุงจะลงเป็นมอยเจอไรเซอร์นะคะ นี่ตัวนี้ก็จะให้ความชุ่มชื้นแล้วก็บำรุงผิวนะคะ ตัวนี้ให้ความชุ่มชื้นแบบจัดเต็มมาก เราจะใช้ประมาณ1ข้อนิ้ว แต่ลุงเป็นคนใช้ไม่เยอะ ไม่ใช่หน้าเล็กหรือว่าอะไรนะ <laughs> แต่ขี้เกียจทาเยอะ โอเค อันนี้ลุงก็จะแต้ม5จุดทั่วใบหน้า แต้มไปเลย ตัวนี้นะคะก็จะเป็นมอยเจอไรเซอร์ที่ให้ความชุ่มชื้นแก่ผิวนะคะ ซึ่งลุงเนี่ยส่วนตัวเป็นคนผิวแห้งและผิวผสม ตัวนี้เนี่ยจะให้ความชุ่มชื้นได้ดีนะคะ ทำให้ผิวของเราเนี่ยไม่แห้ง แล้วก็เวลาแต่งหน้าก็แต่งหน้าติดนะคะ ประมาณนี้นะคะ จะทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยชุ่มชื้นขึ้นมาทันทีทันใดเลย ตัวต่อไปนะคะก็จะเป็นตัวสุดท้ายค่ะ ตัวนี้ก็คือจะมีความเข้มข้นมากที่สุดในบรรดาครีมที่ลุงทานะคะ ตัวนี้จะเป็นมัลติวิตามินครีมนะคะ 2 in 1 นะคะ ตัวนี้ก็คือถ้าใช้เป็นประจำก่อนนอนนะคะ สามารถใช้เป็น day cream หรือว่า night cream ก็ได้นะคะ ตัวนี้ก็คือให้ความชุ่มชื่นเหมือนกัน แล้วก็ยังมีวิตามิน B วิตามิน C วิตามิน E นะคะ ตัวนี้ก็คือวิตามินเยอะมาก เป็นสารบำรุงที่ทำให้ผิวของเราเนี่ยแข็งแรงกระจ่างใส ตัวนี้เราก็จะ แต้มลงไป 5 จุดบนใบหน้าเหมือนกัน ตัวนี้นะคะก็คือครบครันในแบบ 1 กระปุกก็คือจบเลย เสร็จแล้วนะคะนี่ก็คือขั้นตอนการบำรุงผิวก่อนนอนนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะก็จะเป็นครีมที่ลุงใช้นะคะ เป็นประจำซึ่งตัวนี้เนี่ยลุงใช้ประมาณ6ตัวค่ะก่อนนอน ก็จะช่วยบำรุงผิวหน้าของเราเนี่ยให้กระจ่างใส ผิวนุ่มชุ่มชื้นแล้วก็ลดสิวได้ด้วยนะคะ แล้วก็ยังลดริ้วรอยได้ด้วยนะ ทั้งหมดนี้นะคะก็จะเป็นทริคเล็กๆของการทาครีมหรือทาสกินแคร์ตอนกลางคืนนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะก็เอาไปทำตามกันได้เลยนะคะ ก็ทั้งหมดนี้ก็เป็น Night skincare routine แล้วก็วิธีการทาครีมทริคเล็กๆน้อยๆที่เอามาฝากกันนะคะ ถ้าใครอยากรู้อะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์หรือว่ากดติดตามให้ทางช่อง wathoothorn channel ด้วยนะคะ เพราะลุงเนี่ยตั้งใจทำทุกคลิปมากๆเลยมาให้เพื่อนๆเนี่ยได้ดูกัน ถ้าอยากรู้อะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถติดต่อสอบถามมาทางลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ ลุงจะใส่ไว้ใน description box นะคะ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆ บ๊ายบาย